ประเด็นกรณีของการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ มีกลุ่มคลัสเตอร์สมุทรสาคร ซึ่งก็เป็นภาพสะท้อนของปัญหา ระเบียบปฏิบัติขั้นตอนกระบวนการคัดกรอง แรงงานข้ามชาติ แรงงานต่างด้าว กระบวนการลักลอบการค้ามนุษย์ ซึ่งก็เป็นภาพสะท้อนว่ารัฐบาลประยุทธ์ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ แต่ว่าไปเกิด กลุ่มการแพร่ระบาดที่เรียกว่าคลัสเตอร์ใหม่ ที่จังหวัดระยอง นั่นก็มาจากปัญหา บ่อนการพนันผิดกฎหมาย ในระยอง ดังนั้นวันนี้ครับผมจึงอยากจะออกมาจี้รัฐบาล ให้ใช้โอกาสนี้ครับในการกวาดล้างบ่อนการพนันผิดกฎหมาย และก็จัดระเบียบแรงงานต่างด้าว ซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจ และแสดงความเห็นใจกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยอง และชาวไทยทั้งประเทศ ที่เราต้องอยู่ในภาระภาวะจำยอม อยู่กับรัฐบาลเวริกู้ ตู่ไม่รู้ล้ม แต่ประชาชนอยู่ในสภาวะล้มคว่ำล้มหงาย กู้เงินมาเยอะครับ7 ปีกู้ไป20 ล้านล้าน ต้องใช้หนี้90 ปีไม่รู้หมดหรือเปล่า แต่ว่าการบริหารจัดการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ แต่เราจะเห็นครับว่าเฉพาะที่ระยองเนี่ยมีความผิดพลาดหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายรอบ ถ้าท่านที่เคารพจำได้นะครับก่อนหน้านี้มีกรณีของทหารอียิปต์ ซึ่งเป็นแขกของกองทัพ ผมใช้คำว่าแขกของกองทัพนะฮะเพราะรัฐบาลเขาออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่แขกของรัฐบาล แต่ทหารอียิปต์เนี่ยมาปฏิบัติภารกิจทางทหารร่วมกับกองทัพ แล้วติดโควิดแล้วก็ไปเดินทั่วห้างหลายห้างในจังหวัดระยอง ในครั้งนั้นครับมีการตั้งคำถามถึงระเบียบปฏิบัติ การไร้มาตรฐาน และกระบวนการคัดกรองที่มีปัญหาอันเกิดจากแขกของกองทัพ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับ ชาวระยองก็ต้องอกสั่นขวัญแขวนอีกครั้ง บ่อนการพนัน ที่ตำรวจไม่เห็นครับ ฝ่ายปกครองไม่รู้ เพราะฝ่ายปกครองก็น่าจะไปจำเอาวลีติดปากของพลเอกประวิตรคือไม่รู้ไม่รู้ไว้ก่อน ตำรวจไม่เห็นครับฝ่ายปกครองไม่รู้ แต่กระทรวงสาธารณสุขรู้ Google Map พาไปบ่อนได้ครับ เป็นภาพสะท้อนครับว่า ท่านจะปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือไม่ได้ครับ กลุ่มการแพร่ระบาดคลัสเตอร์ใหม่ที่เรียกว่าคลัสเตอร์บ่อนการพนันระยองเนี่ย มันเป็นภาพสะท้อนครับว่ารัฐบาลประยุทธ์อยู่มา6 ปี เข้าสู่ปีที่7ครับ แก้ปัญหาธุรกิจสีเทาสีดำไม่ได้ แก้ไม่ตกครับ ทั้งกระบวนการค้ามนุษย์ กระบวนการลักลอบนำเข้าแรงงานข้ามชาติแรงงานต่างด้าว เฉพาะบ่อนเนี่ยนะครับ ถ้าจำได้เนี่ย มันเหมือนปรากฏการณ์ที่เป็นยอดภูเขาน้ำแข็ง วนเวียนมาเป็นข่าวเป็นระยะระยะ เช่นกรณียิงกันในบ่อนกลางกรุงตาย4 ศพในครั้งนั้นก็มีวลีติดปากว่าตรวจบ่อนไม่เจอกล้อง เพราะอะไรฮะเพราะว่าหลังยิงเสร็จเนี่ยนะครับ กล้องวงจรปิดหายไป นี่ให้เห็นชัดเลยครับว่ารัฐบาลนี้ ไม่สามารถจะปราบปรามไม่สามารถจะกวาดล้างบ่อนการพนันได้ เป็นสิ่งพิสูจน์ชัดว่ารัฐบาลนี้เมาหมัดแก้ปัญหาเรื่องกระบวนการค้ามนุษย์ลักลอบนำเข้าแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายรัฐบาลนี้ก็แก้ไม่ได้ ดังนั้น ขออนุญาตตั้งข้อสังเกตนะครับว่า นอกเหนือจากการปั้นคำหรือสร้างวาทกรรม จากโควิดรอบแรกตอนแรกจะเรียกโควิดเฟส2มาปั้นคำใหม่เรียกว่าโควิดระลอกใหม่ จะรอบแรกหรือระลอกใหม่ ปัญหาการแพร่ระบาดโควิด -19 ไม่ใช่ประชาชนการ์ดตกครับ แต่ว่าเป็นรัฐบาลเสียเอง ที่ไม่ได้ยกการ์ดตั้งแต่ต้น สะท้อนจากมาตรการที่หละหลวมล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพ ดังนั้นครับ ผมจึงขอจี้ รัฐบาลและเรียกร้องครับ ให้ใช้จังหวะโอกาสนี้ครับในการกวาดล้างบ่อนการพนัน แล้วหลายต่อหลายครั้งครับทุกคนก็พูดตรงกันแม้แต่สสพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะต่างพรรคกับท่าน บอกว่าบ่อนดังกล่าวนั้น มีความใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจในรัฐบาลปัจจุบัน แทนที่ท่านจะไปโกรธคนชี้เบาะแส แทนที่จะไปตำหนิที่เขาพูดความจริง ท่านต้องหันมาสำรวจตัวเองว่า วันนี้ท่านได้ทำหน้าที่ในการกวาดล้างปราบปรามบ่อนการพนัน แล้วหรือยัง วันนี้ท่านได้จัดระเบียบแรงงานต่างด้าว ครบทุกมิติทุกบริบทแล้วหรือยัง เพราะประชาชนเนี่ยเขาการ์ดไม่ตกครับ และการจัดระเบียบสองเรื่องดังกล่าวนั้น ได้ประโยชน์หลายสถานครับอย่างแรก ก็ป้องกันแหล่งที่จะเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ประโยชน์ต่อมาครับ ก็จะเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจ ให้กับประชาชนให้กับผู้คนในสังคมว่าวันนี้ รัฐบาลได้ยกระดับ ได้กวาดล้างบ่อนการพนัน ได้จัดระเบียบแรงงานต่างด้าว และก็กำจัดธุรกิจสีเทาสีดำโดยเฉพาะ เครือข่ายธุรกิจดังกล่าวที่ใกล้ชิดกับรัฐบาล ดังนั้นผมจึงกราบเรียน ด้วยความเคารพนะครับว่า เวลานี้ไม่ใช่เวลาจะมาโทษกันว่าใครเป็นคนชี้เบาะแสหรือใครพูดความจริง เป็นเวลาที่รัฐบาลจะต้องยกระดับอย่างน้อย2เรื่องนี้ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน เพราะถ้าไม่ทำ2เรื่องนี้ครับมันมีธุรกิจสีเทาสีดำอีกหลายประเภท ที่เป็นแหล่ง แพร่ระบาดแหล่งแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด -19 และกระทบ ต่อสวัสดิภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในสังคมครับ